สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางวันที่10จ้าเดือน7 2568มื้อนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ สำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่9จ้าวันพุธ แนวทางของเฮารอบเช้าเลขเด่นให้เด่น8กับ7ผลของรอบเช้า742ล่าง39ผ่านไปจ้า7มาลักลอยจ้าตัวประกบคู่ของเฮามี7383เข้ามา39ล่างรอบเช้า สำหรับรอบบ่าย0กับ9ผล128ล่าง47รอบบ่ายก็ถือว่าผ่านไปเนาะมื้อนี้แนวทางสลับจ้ะ เช้ามาออกบ่ายบ่ายมาออกเช้าเนาะ สำหรับรอบเช้าจะ39 39ของเฮามี93อยู่บ่ายมาออกเช้าจะสำหรับเด่นรอบเช้าทั้ง8ทั้ง7 28เข้า82 47ล่าง เด่น7มึงดู7มาโอ้โหมื้อนี้แนวทางสลับจะเช้ามาบ่ายบ่ายขึ้นไปเช้าสำหรับมื้อนี้รุ่นต่อจะสำหรับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่10จ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้เลขเด่นให้เด่น4กับ3สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้าจับคู่เด่น4 7 4 9 4 2 3 4 3 7 3 8 3 1 3 2รอบบ่ายเด่น1กับ0 1 7 1 8 1 3 1 4 1 7 1 8 1 3 1 4 1 9 0 2 0 3 0 4 0 7คู่สุดท้าย08ตัวเน้นจ้า สำหรับแนวทางนี้คือรอบบ่าย0เน้น07กับ08 13กับ14 37 38 42 41 เรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางนิเคอิของวันที่10จ้ะสำหรับแนวทางมื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มื้อนี้คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆเช้าบ่ายบนล่างละค่ะนอกจากได้รับชมไว้เป็นแนวทางจะมีตัวหมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวหมักตัวชอบสามารถ ปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณนอกจากมีข่าวแล้วก็มีรู้จากก่อนนำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า